สวัสดีครับท่านผู้ชมอาหารที่แบงค์ซูเปอร์ฟู้ดจะมานำเสนอท่านผู้ชมในวันนี้นะครับเป็นอาหารที่ถ้าท่านผู้ชมทานเข้าไปแล้วจะสามารถทำให้ลดไขมันลดน้ำหนักได้เร็วกว่าไม่ทาน หนึ่ง ถั่วเปลือกอ่อนถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วดำถั่วเขียวถั่วขาวถั่วลูกไก่ถั่วแขกถั่วลันเตาท่านผู้ชมชอบทานชนิดไหนทานไปเลยนะครับแต่ขอให้เป็นแบบต้มนะครับลดน้ำหนักได้แน่นอนถั่วเปลือกอ่อนพวกนี้ในช่องแบงค์ซูเปอร์ฟู้ดนะครับขอบอกเลยว่าเป็นพระเอกในการลดน้ำหนักเลยถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมกำลังลดน้ำหนักอยู่แต่ไม่ได้ทานถั่วพวกนี้ไม่ได้ใส่เข้าไปในสูตรอาหารของท่านผู้ชม ท่านผู้ชมยังไม่สามารถลดน้ำหนักได้อย่างเต็มที่เพราะว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมกำลังขาดคือโปรตีนจากพืชถ้าท่านผู้ชมเป็นคนที่ลดยากลดเท่าไหร่ก็ลดไม่ลงลองสูตรอาหารมาไม่รู้กี่สูตรแล้วก็ยังลดไม่ลงท่านผู้ชมต้องทานถั่วต้มใช่ครับถั่วต้มนี่แหละทานเยอะๆแบงค์ขอแนะนำให้ท่านผู้ชมต้มทีเดียวเลยหนึ่งกิโลแล้วก็สะเด็ดน้ำใส่ถุงแพ็คเล็กๆๆๆใส่ช่องแข็งไว้นะครับแล้วก็เอาออกมากดน้ำร้อนใส่ทานเมื่อไหร่ก็ได้ที่ต้องการจะทานจะเอาไปผัดพริกใส่น้ำแข็งใส่น้ำหวานใส่อะไรที่ต้องการใส่ได้ทุกอย่างจะประหยัดเวลาท่านผู้ชมได้เยอะมากทำไมต้องเป็นโปรตีนจากพืชเพราะโปรตีนจากพืชเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ทุกๆอนูโปรตีนนี้จะเข้าไปกระตุ้นกล้ามเนื้อเพื่อให้มันเผาผลาญพลังงานเผาผลาญไขมันที่สะสมอยู่ของเราถั่วเปลือกอ่อนยังมีไขมันต่ำไม่ไปเพิ่มไขมันใหม่ๆให้เรามีไฟเบอร์สูงเป็นพรีไบโอติกที่ทานเข้าไปแล้วไปเลี้ยงแบคทีเรียอัศวินของเราซึ่งแบคทีเรียพวกนี้มันพอได้ทานอาหารที่มันต้องการมันก็จะผลิตสารต่างๆที่ทำให้ร่างกายเราลดน้ำหนักด้วยอีกทอดหนึ่ง สอง บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่มีสาร active ตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าแอนโทไซยานินที่จะเข้าไปปรับไปเสริมการเผาผลาญเผาไขมันและกลูโคสในร่างกายรสชาติก็อร่อยตัวแบงค์เองนะครับซื้อบลูเบอร์รี่แช่แข็งเป็นถุงแล้วก็เอามาปั่นเป็นสมูทตี้รับประทานตอนเช้าเป็นอาหารเช้าไม่เสียคุณค่าทางอาหารแล้วทำให้บลูเบอร์รี่นั้นเก็บได้นาน สาม กิมจิเมื่อครู่แบงค์บอกว่าไฟเบอร์จากถั่วเป็นอาหารของแบคทีเรียที่ดีของเราส่วนกิมจินะครับเป็นตัวแบคทีเรียเลยที่เขาหมักเขาอะไรมาเรียบร้อยเรารับประทานเข้าไปเป็นโปรไบโอติกช่วยลดการอักเสบระดับเซลล์และทำให้ร่างกายไม่โหยอาหารปรับสมดุลกรดและด่างของลำไส้กระเพาะเราแล้วช่วยย่อยดูดซึมอาหารที่เราทานเข้าไปด้วยครับ สี่ Apple Cider Apple Cider หรือว่าน้ำส้มสายชูที่หมักจากแอปเปิลนี้มีคุณสมบัติจะเข้าไปช่วยกระตุ้นการเผาผลาญวิธีทานก็หนึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะครับทานก่อนอาหารเช้าและเย็นท่านผู้ชมลองทานดูแล้วจะติดใจกับผลลัพธ์ที่ได้ ห้า มะนาว มะนาวเป็นผลไม้ที่ช่วยดีท็อกซ์ชำระล้างร่างกายได้ดีมาก และที่เห็นว่ามันเป็นกรดจริงๆแล้วเวลามันเข้าไปในร่างกายนะครับ มันทำให้เลือดเป็นด่างครับท่านผู้ชม และด้วยในกลไกการดีท็อกซ์ของมะนาวนี่เองทำให้เราลดน้ำหนักไปได้ด้วย มะนาวจะเข้าไปช่วยทำความสะอาดตับ เป็นอวัยวะโลจิสติกของเรานะครับที่ ลำเลียงของดีๆไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆของร่างกายเซลล์ต่างๆและดีท็อกซ์ของเสียออกไปจากร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นถ้าตับเรามีความสุขไม่มีของเสียอะไรมากมายให้มันทำงานหนัก มันก็จะขับไขมันออกไปทำให้เราผอมลงได้นะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมทานมะนาววันละหนึ่งลูกดูนะครับ แล้วจะรู้ว่าสุขภาพดีขึ้นน้ำหนักหายไปผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้นมากแค่ไหน หก ถั่วเปลือกแข็ง ถั่วเปลือกแข็งนะครับก็มีอัลมอนด์พิสตาชิโอถั่วลิสง พีแคน วอลนัท เฮเซลนัท เมล็ดสน แมคคาเดเมีย เมล็ดมะม่วง คุณสมบัติของมันสารอาหารในถั่วพวกนี้ยังทำให้ท่านผู้ชมอิ่มนาน และโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่โหยของหวานน้ำตาลในระหว่างวัน ถั่วพวกนี้จะไปลดความอยากน้ำตาลของท่านผู้ชมได้ เจ็ด บรอกโคลี บรอกโคลีมีสาร active ตัวหนึ่งชื่อว่า อินโดทรีคาร์บินอล เข้าไปปรับสมดุลฮอร์โมนในต่อมไทรอยด์เลย ซึ่งต่อมไทรอยด์นั้นเป็นต่อมสำหรับการเผาผลาญพลังงาน สำหรับคนที่เป็นไทรอยด์อืดไทรอยด์ขี้เกียจทานบรอกโคลีแล้วอาการจะดีขึ้น แนะนำให้ท่านผู้ชมนึ่งนะครับ แทนที่จะต้มสารอาหารจะได้ไม่หายไปทานกับน้ำพริก หรือว่าจะไปผัดเป็นกับข้าวทำเป็นสลัดอร่อยสุดยอดเลยครับ แปด คีนัว คีนัวเป็นธัญพืชชนิดหนึ่งที่มี เก้า amino acid หรือว่ากรดโปรตีนที่จำเป็นครบถึง เก้า ชนิด อย่างสุดท้าย สิบ โปรตีนเกษตร แค่โปรตีนเกษตรอย่างเดียวท่านผู้ชมก็สามารถลดน้ำหนักได้แล้วถ้าตั้งใจทานมัน วิธีทานโปรตีนเกษตรเพื่อการลดน้ำหนักนะครับท่านผู้ชม เอาโปรตีนเกษตรมา สอง กรัมใหญ่ แช่น้ำให้นุ่มแล้วไปต้มปรุงรสตามที่เราต้องการ ส่วนแบงค์เองทานแบบใส่เกลือนิดหน่อย ให้มันเค็มๆพอมีรสชาติ ทานแทนอาหารเย็น ตื่นมาปุ๊บพุงแฟบเลยครับท่านผู้ชม เพราะว่าในโปรตีนเกษตรนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากไฟเบอร์และโปรตีน ดีมากต่อการลดน้ำหนัก และเมนูนี้เหมาะสำหรับคนที่มีงบประมาณน้อยด้วย ไม่จำเป็นต้องเข้าคอร์ส ไม่จำเป็นต้องไปซื้ออะไรแพงๆ แค่โปรตีนเกษตรสามารถทำให้คุณลดน้ำหนักได้แล้วครับ เคล็ดลับการทานก็แช่น้ำแล้วบีบน้ำออกล้างแล้วบีบออกหลายๆน้ำ จะได้ลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ออกไป จะได้ท่านผู้ชมจะได้ชอบ แล้วก็ทานมันได้ทุกๆวัน การลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องยากครับท่านผู้ชม ถ้าเรามีความรู้ มีเป้าหมายที่ชัดเจนกำลังใจจากคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นอย่าลืมตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับ ยิ่งชัดเจนแค่ไหนท่านผู้ชมก็สามารถลดน้ำหนักและมีกำลังใจได้มากแค่นั้น แบงค์ซูเปอร์ฟู้ดจะอยู่ที่นี่เพื่อให้กำลังใจท่านผู้ชมที่กำลังต่อสู้กับไขมันต่อสู้กับความอ้วนของตัวเองอยู่ เราทุกคนอยู่กับอาหารวันละ สามถึงสี่ มื้อ เพราะฉะนั้นจำเป็นที่ต้องเลือกของที่ไม่มีโทษ ไม่มีพิษเข้าสู่ร่างกาย อาหารมีอิทธิพลเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรูปร่างน้ำหนักสัดส่วนของท่านผู้ชม อาหารเสริมลดน้ำหนักที่ขายตามท้องตลาดมีทั้งอันตรายและปลอดภัย มีทั้งได้ผลและไม่ได้ผล ผลข้างเคียงก็มีหัวใจสั่น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ กดประสาท พอเลิกทานก็เป็นโยโย่ น้ำหนักกลับขึ้นมาอ้วนกว่าเดิม เรามาร่วมกันเอาอาหารบำบัดร่างกายของเรากันจะดีกว่า แบงค์ซูเปอร์ฟู้ดอยากจะให้ท่านผู้ชมเอาอาหาร สิบ อย่างที่พูดมานี้นำเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณ เพราะว่านั่นจะเป็นวิธีเดียวที่ทำให้ท่านผู้ชมลดน้ำหนักลดไขมันได้อย่างระยะยาว และไม่โยโย่น้ำหนักไม่กลับขึ้นมา เพื่อสุขภาพกาย สุขภาพระบบต่างๆของร่างกายเราที่ดีขึ้น สุขภาพจิต สุขภาพใจ เราก็จะดีโลกใบนี้ก็จะสวยขึ้นนะครับ มีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องอาหารและความอ้วน เอ๊ะ อันนี้กินแล้วอ้วนไหมนะ อันนี้กินจะผอมไหมนะ ถามในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่รู้จักด้วยนะครับ